สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ สาวทองแหล่สุผู้สุคนค่ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว สาวทองแหล่มาแล้วค่ะ คนเก่าคนเดิม ช่วงนี้ก็สิเป็นแปลกๆเป็นเปลี่ยนๆพี่น้อง หนวดยาวนิดนึง มีหนวดมีเคราเลยสิเป็นผู้ชายล่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นหยังเด้ โควิดบ่มีเวลาโกนหนวดไปแต่ไฮ่พุ่นนะ <laughs> มื้อนี้นะคะพี่น้องสาวทองแหล่สิพาพี่น้องไปเบิ่งคุณตานะคะ เบิ่งคุณตา เพิ่นไปป่าเพิ่นไปไฮ่มา เพิ่นได้ไก่ป่าพี่น้อง ไก่ป่าคือไก่บ้านก็บ่รู้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามไปติดชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ <laughs> นี่
โอ้
<laughs>
อีผายังไงไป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 
คุณยายค่ะ
โอ
พูดเนี่ยมันเนี่ยไม่เฮียวะ
้
ไม่พูดอะไรเลย
ยายจะไป <laughs> ยายจะไปอาบน้ำ
อืม
ไปไปไปสิไปกุยนั่นเนี่ยโอ๊ย โอ้ แต่ให้เอาตาคนนะ
ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งพ่อตากันค่ะ
เอา
<laughs> สาวทองแหล่ก็อยู่เทิงเฮียนค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเลยค่ะ มาหอมมาแต่ไก่เทน้อยเนาะ อันนี้ก็สินึ่งข้าวพี่น้องนี่นึ่งข้าวไว้แล้วเรียบร้อย มาต่อบัดนี้ โอ้ย หอมกรุ่นๆ เฮล สวัสดีคุณแม่ค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ ทำอะไรอยู่คะ
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ พี่น้องมึงสิ ไก่มาแต่ใส่จ้า
ไก่มาแต่ป่า
ไก่มาแต่ปลาอ่ะโอเค
ไปพูนไปพูน
เฮล พ่อตา
อืม เรื่อง
<laughs> ทักทาย FC หน่อยค่ะ
เออมาตายเนี่ยแล้วเอายิงไก่ป่ามานี่
ป๊า
ได้ไก่ป่าตัวหนึ่ง
ดพี่น้องไก่ป่า
ไปให้เราไปพอมัน
เบิ่ง เลือดเป็นเลือดพี่น้อง
ก็มัน เหียดทำความสะอาดก่อน
ทำความสะอาดไก่บ่จ้า
เออ
มื้อนี้บ่ได้อยู่บ้านเด้อพี่น้องพ่อตาบ่ได้อยู่บ้านพ่อตาไป ยิงไก่ป่า
ไปให้เราไปได้ยินเสียงมันขันแล้วเลยไปยิงเอา พุ่นละอยู่ให้พุ่นละ เปิดน้ำให้ตาลูกนะ
นะคะพี่น้องกับข้าวแลงนี้กับ ไก่ป่าล่ะพี่น้อง
เห็นไหม ทั้งเอาไปให้แม่
นี่พี่น้องสีสันของไก่ป่า หลังจากทำความสะอาดหรือว่าคั่วแล้วๆพี่น้อง ทำการชำแหละ ไว้ใส่ละ กับข้าวแลงนี่พี่น้องคิดว่าสิต้มในมื้อแลงนี่คิดว่าได้นี่ ฮะ ลาบพร้อม ต้มพร้อมพี่น้อง ปิ้งพร้อมกินเข้าไปบ่มีแต่เนี่ย มีแต่ไก่ๆมื้อนี้ เมนูมีแต่เมนูไก่ๆนะคะ เป็นจังได๋เนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนคิดฮอดคิดถึงกันจุเนาะ เลเวลตกละ
ฮอดกันอยู่ว่า
เอา
เดี๋ยวคิดฮอดที่เก่าน่ะเนาะ
<laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วพี่น้อง2มื้อแล้วบัดนี้ บ่ได้ถ่ายคลิป2มื้อแล้วพี่น้อง นะคะ
ให้พุ่นละมาไป หาหญ้าหาหญ้าแล้วเลยยินเสียงมันขันแล้วเลยไป หา ไปยอมยิงเอา มันรักที่ตายนี่ดอกไฟป่าตรงนี้ เดี๋ยวสิได้กินมัน
นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศบ้านสาวทองแหล่ค่ะนี่ หลังจากฝนตกไป เมื่อสักครู่พี่น้องกับผ่านพ้นไปด้วยดีกะ นะคะ ดินก็สีซุ่มๆเปียกๆหนทางก็สิเปียกๆจักหน่อยล่ะพี่น้อง นะคะอยู่ บ้านนะคะนี่ อันนี้ก็สิทำการเอา ถ่าน ใส่ เตา มันร้อนพี่น้อง นะคะ มื้อนี้สร้างเพิ่นมาพะนะ สร้างเพิ่นไปใส่บุพี่น้อง นี่ห้องครัวพี่น้องห้องครัวห้องครัวห้องครัว นี่ ยังบ่ทันได้ 100% เด้อพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็มันก็สิใส่ตะไคร้เนี่ยจงโป่งจังซี่ ใส่ตะไคร้พี่น้องนี่นี่ นี่ นี่แต่ว่าตะไคร้เขาก็สั่งมาแล้วเรียบร้อย นี่พี่น้อง
เอาแล้วอันนั้นอยู่บ่ได้นั่นอยู่เอามา ไปกันละคน
นะคะนี่กะ นี่ กรงเล็กพี่น้องเอามาไว้แล้วเรียบร้อย นะคะ มื้อนี้กับข้าวแลง มีแต่เมนูไก่ๆพี่น้อง อ้าวกระแตทำไมไป ถ่ายน้ำ นะคะนี่กะ บรรยากาศนะคะพี่น้อง นะคะ เขากระซักล่ะพี่น้อง โอ้เขากระปิ้นล่ะพี่น้องปิ้นเขาแล้วเรียบร้อยก็สิเป็นประมาณนี้เด้อนี่เขาเอิ้นว่าซักนี่ ภาษาไทยเอิ้น <laughs> ภาษา อีสานเอิ้นซัก ซักเขา คุณแม่ก็ทำหน้าเซเวอยู่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าคิดอะไรใจลอยเรื่องอะไร <laughs>
ดูให้เลยนะ
ปิ้งไก่อยู่พี่น้อง นี่ วันนี้มีแต่เมนูไก่ๆ คุณตาคะ
อืม
วันนี้ คิดว่าแนวกินเราจะมีอะไรบ้างวันนี้
ลาบไก่ป่า ลาบไก่ป่าแล้วก็สิปิ้งไตมันเนี่ยนะสิปิ้งไตไก่ป่าเนี่ยเห็นบ่
เอามีดมาอ้อมเอาเขี้ยงมาอ้อม
เห็นจักเที่ยบ่ไก่ป่า หน่อยเด้สิเห็นมันไก่ป่านะ
เนี่ยอันถ่ายเอานี่อัน
หน่อยเห็น
แต่ว่าตอนนี้มาอยู่บ้านก็เป็นไก่บ้านแล้ว
เออเป็นไก่บ้านวะเนาะมาอยู่บ้าน
<laughs>
นี่ก็หน่อข่านี่สิมาใส่ผัดเผ็ดสิมาใส่ต้ม
ส่วนผสมพี่น้อง
ส่วนผสมของสิมาเฮ็ดนี่ละอาหารมื้อนี้ละเนี่ย
โอเค
ข่าก็เอามาพร้อมใส่ไก่แล้วก็เอาข่ามาพร้อม
ปิ้งกินจักน้อยเลยเป็น
บ่เอาเกลือใส่
ปิ้งเลยค่ะปิ้งกินแซ่บๆเลย
เกลือใส่ได้ไหม
แซ่บอีหลัง
เกลือมาใส่ก่อน
เดี๋ยวเอารสดีมาใส่ได้
บ่ใส่ไต
หายน้ำ หายน้ำใส่ตู้เย็น <laughs> ไปอย่ายุ่ยอย่ายุ่ยเบาออกคลิปเมื่อนั้นนะแต่ยังว่าอย่ายุ่ยจะมาเบิ่งเฮ็ดคนนะออกเบิด บ่แต่เมื่อนั้นน่ะจะหายคลิปนะออกเบิด
กรอกน้ำ ใส่ตู้
กรอกน้ำใส่ตู้เย็น ห้องแลบ่เฮ็ด ยายก็เลยมาเฮ็ด
เอานั่นมาคว้ามาคว้าให้เด้อ
ห้องแลนอนเบิดมือเบิดเว้น
เห็นบ่เอาอันนั้นมาคว้าคว้าให้ เอาทานใส่ไว้ ภาษาที่เที่ยง
มีตรงไหนแท้ แต่ยานแท้คนตกมือ
มื้อนี้พี่น้องเสนอเมนูมีแต่แนวไก่ๆล่ะพี่น้องเอ้ย นะคะ
เฮ็ดยังไงนะ
ปิ้งไก่
โอ้ยปิ้งไก่ไว้เนี่ยพอแล้วว่ามียังหวังมาอยู่
เอาก็ปิ้งไก่เนาะก็จะเอิ้นปิ้งติ
เอาปิ้งไก่นะ
ใส่ไม่ปิ้งก็เอิ้นปิ้งหั่นตั่ว ก็สิว่าอ่อมแท้ติมันสิคือ นะครับพี่น้องมื้อนี้กับข้าวมีแต่แนวไก่ๆเสนอเมนูไก่ๆนะครับพี่น้องค่ะ ก็พอได้พี่น้องได้คิดฮอดคิดถึงเนาะ คิดฮอดคิดถึงกันบ่ได้เฮ็ดคลิป2มื้อล่ะ
เมนูไก่แต่บ่แม่นไก่บ้านเด้ไก่ป่าพุ่นเด้
ไก่ป่า
ไก่ย่างหาอย่างยากพุ่นน่ะ
<laughs>
ได้ไก่ปลาเลยเนี่ยไม่เคย
เออก็ไก่ป่าพุ่นเนาะ
โอ้ไก่ปลาหอยตัวใหญ่ปานนี้
เอ้าก็ตัวใหญ่เนาะไก่ตัวใหญ่เนาะ ไก่สอดเนาะ
เจ้าได้ไรล่ะ
ให้หั้นแหล้ว
หนาที่บ่
อืม มันลงมาหาเคลียร์นำป่าร่องเลาะนาหั้นนะ
อ้าตัวแท้ตัวว่า
อืม
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
สิมาหาตั๋วผู้เฒ่าเฮ็ดหยังเนาะ บาป รู้จักบาปจักบุญบ่
<laughs> นะครับพี่น้อง
ย้านบ่ได้มันพอแรงตั่ว
<laughs> นะครับพี่น้อง โอเค โอเคล่ะพี่น้องมื้อนี้ สาวทองแหล่นะคะ เสนอเมนู กับข้าวแลงไก่ป่าพี่น้อง พ่อตาได้ไก่ป่ามาพี่น้องตัวบักใหญ่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้ออยู่ บ้านสาวทองแหล่ค่ะ บ้านหัวซื่นค่ะคนบ้านเก่าบ้านเดิมบ้านเกิดแท้ๆล่ะพี่น้องนะคะ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเสนอเมนูคลิป ไก่ป่า นะครับพี่น้องคลิปนี้ ลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับสาวทองแหล่นำเด้อเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่นะคะ พี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ